ถ้ารู้จักเครื่องนี้เร็วกว่านี้ปู่ของผมก็คงยังมีชีวิตอยู่ อาการที่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับสำหรับเครื่องตรวจวัดความดันแบบพกพาตัวนี้นะเครื่องวัดความดันโลหิตสูงโลหิตต่ำต่างๆนะความดันโลหิตสูงเกินเกณฑ์นะเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจหัวใจวายเส้นเลือดในสมองแตกอะไรอย่างเงี้ยครับนะไตวงไตวายความดันโลหิตต่ำเกินไปก็เสี่ยงหน้ามงหน้ามืดเป็นลมล้มพับไปนะแล้วก็ความดันแกว่งผิดปกตินะครับนะตัวนี้ก็เสี่ยงเรื่องเส้นเลือดแตกนะเส้นเลือดตีบต่างๆนะเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบต่างๆนะชีพจรเต้นผิดจังหวะก็บ่งบอกเรื่องภาวะหัวใจผิดปกตินะตัวนี้เป็นเครื่องวัดความดันที่เราสามารถวัดเองได้ที่บ้านนะครับนะเป็นเมนูภาษาไทยแล้วก็มีเสียงพูดภาษาไทยด้วยนะคือผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนะอย่ารอให้เกิดเหตุเหมือนคุณปู่ผมนะความดันโลหิตต่ำหน้ามงหน้ามืดล้มหัวฟาดกระแทกเรียบร้อยไปนะครับคุณหมอบอกว่า
สามารถใช้ได้อยู่ในระดับหัวใจ ความดันโลหิตของคุณเป็นปกติ
เออถ้าเรารู้เรื่องความดันขึ้นลงแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะอย่างน้อยได้ยื้อให้มีชีวิตอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นนะไม่แบบกระทันหันฉุกละหุกขนาดนั้นนะ
ความดันโลหิตของคุณเป็นปกติ